สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Pixel NFT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมคนน้อยจังนะ ปกติคนก็จะเต็มบ่อตรงนี้เลยใช่ไหม พอดีผมเลือกเซิร์ฟเวอร์ด้านล่างเลยนะครับ เพราะว่าเวลาดึงของจะได้ไม่ไม่มี delay เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็พอพอเลือกล่างๆแล้วเนี่ย สังเกตเลยว่าตอนดึงของเนี่ยแข่งคนอื่นเนี่ย ก็ก็จะได้บ่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงจะมาเล่นนิดนึงนะครับ แล้วก็มาพูดถึงอีกไม่กี่วันนะครับ เดี๋ยวเราจะมีอัปเดตใหญ่เนาะสำหรับ Chapter สอง ซึ่งมาแบบจริงจังนะครับ รอบนี้มาจริงจังเลยนะอ่ะเดี๋ยวเล่นไปด้วยพูดไปด้วยละกันเนาะขอมาเช็คปฏิทินนิดนึง วันที่ สิบสาม นะครับ วันที่ สิบสาม นะครับ ก็คืออ่าวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาจริงๆก็คือคืนนี้นั่นแหละนะครับ เวลาตีสองถึงตีสามนะครับ ก็จะมีกิจกรรม Live Stream เอ เอ็ม เอ นะครับ เหมือนเดิมนะ แต่เดี๋ยวรอบนี้ผมว่าผมตั้งใจจะมานั่งแปลให้ให้ฟังนะครับ แล้วก็เอ่อเพราะว่าคิดคิดว่าน่าจะมีอัปเดตค่อนข้างใหญ่อยู่แหละนะครับ แล้วก็วันที่ สิบเก้า ก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ X Space นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ เหมือนเดิมนะครับ Live Stream เอ เอ็ม เอ ครับก็จะห่างกันหนึ่งอาทิตย์นะครับ ช่วงตีสองถึงตีสาม แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็น Community Party นะครับ ทั้งหมดนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะมีการแจก Energy นะครับ โอเค ถ้าไม่ผิดแผนอะไรนะครับ วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นี้นะครับ ก็จะมีอัปเดตใหญ่เนาะสำหรับ Chapter สอง ผมไปดูคลิปคร่าวๆมาแล้วนะครับ ก็จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ เรื่องของเลเวลตรง skill เนี่ยก็สำคัญมากนะครับ เดี๋ยวนะไปที่ตรงนี้เนาะ skill พวกนี้นะครับมันจะมีเลเวลของ skill อยู่ใช่ไหมครับนะต่อไปการปลูกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะอิงตัวเลเวลตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาจริงๆ อยากจะไปเปิดคลิปของ ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับ แต่ผมกลัวติดเรื่องเอ่อเป็นเนื้อหาซ้ำด้วยอะไรด้วย ก็เลยไม่อยากจะไปเปิดเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปดูนิดนึงก่อน แล้วก็เล่าไปให้ฟังละกันเนาะว่ามันมีอะไรที่มันมาใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยนะครับ คือตรงนี้มันจะมีอัปเดตด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อมันจะมีร้านค้าตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ คือมันมีจะมีจะมีไอเทมเพิ่มขึ้น แล้วตรงนี้นี่นี่นี่เห็นไหม เห็นตรงนี้ไหม พื้นที่ตรงนี้ณตอนนี้มันยังเป็นพื้นที่ที่แบบเขาเคลียร์ไว้เฉยๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพออัปเดต Chapter สอง เข้ามาตอนนี้มันจะเป็นแปลงปลูกนะ จะเป็นแปลงปลูกเลย เราสามารถเอา เอาของมาปลูกได้นะครับ เอาพืชมาปลูกได้ แต่จะมี request เรื่องของเลเวลด้วยนะครับ เออ ประมาณนั้น แล้วเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูด้านบนนิดนึงก่อนนะครับ คือเอาคร่าวๆนะ เอาคร่าวๆผมจำได้ไม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไอตัวพวกแผนที่ต่างๆ ก็จะมีการปรับเล็กน้อยนะครับ รวมทั้งในซาวน่าด้วย ซาวน่าก็จะมีแบบรูปแบบที่เออมันเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปตรงนี้ก่อน เอ่อ ถ้าเพื่อนๆไปดูคลิปที่แล้วเนาะที่ผมทำไม่ใช่คลิปที่แล้วสิ ที่ทำเรื่องของการแปล เอ เอ็ม เอ ไว้เนี่ยนะครับ ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีให้ดูคร่าวๆนิดนึงด้วยเนาะนะครับ อย่างเช่นพวกเหมือง จากที่เราเคยเห็นเป็นสีเทาๆใช่ไหมครับ ต่อไปมันก็จะเป็นสีส้มสีอะไรเปลี่ยนไปตามเลเวลนะครับ คือต่อไปเนี่ยพวกนี้มันจะมีเลเวลด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอมาดู decor นิดนึง เดี๋ยวไอเทมจะเข้ามาใหม่อีกเยอะเลยนะครับ ที่เราไม่คุ้นตาเนี่ย คราวนี้สิ่งที่จะเป็นปัญหากับเราเนี่ยนะครับ มันยากขึ้นตรงที่ว่า เราต้องไปหาไอเทมที่มันแปลกๆเพิ่มมากขึ้นนะ เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง คราวนี้ตอนส่งเนี่ย ตอนส่ง order board เนี่ย มันจะมีไอเทมที่มันแปลกๆเยอะขึ้นนะครับ แล้วพอเราเจอไอเทมแปลกๆใช่ไหม เราต้องแบบไปหาไปเก็บมา ถ้าไม่งั้นเนี่ยเราจะส่งของไม่ได้ถูกปะเออ เราจะส่งออเดอร์ไม่ได้ พอส่งออเดอร์ไม่ได้ เราก็ไม่สามารถที่จะ earn ได้ ใช่ไหมเออ ผมไม่แน่ใจไอเทมใหม่ที่ว่านี้เนี่ยนะครับ มันจะมีขายอยู่ใน Marketplace ด้วยหรือเปล่า หรือถ้ามีก็อาจจะราคาสูงด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเค อ่ะ ขอออกมานอกห้องตรงนี้นิดนึงนะครับ เท่าที่ผมดูศึกษาจากคนที่เขาเล่นเนี่ยนะครับ ของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งอะนะครับ เขาให้ดูว่าตอนนี้เมืองเนี่ยมันจะมีเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน มีการตกแต่งใหม่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวน่าจะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นแล้ววัว วัวเนี่ยจะเปลี่ยนที่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ตอน ตอนนี้วัวอยู่ด้านบนใช่ไหม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งผมไม่ได้มาตรงวัวนานมากแล้วนะ จำไม่ได้เหมือนกัน อ่ะ เนี่ยวัวอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ต่อไปมันน่าจะ จะย้ายที่นะครับ ย้ายมาอยู่ขวาขวาอะไรเงี้ยนะครับ คือมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปตาม เขาอาจจะมี ผมไม่แน่ใจเรื่อง เรื่องการวางอะไรตรงเนี้ย มันสังเกตว่ามีการปรับอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว chapter สองเนี่ยเขาจะปรับให้มันแบบ ให้มันดูดีขึ้นนะครับ คือมันไม่ให้มันจำเจกับ chapter หนึ่งนั่นแหละ ก็คือให้มีความแตกต่างกันบ้างนะครับ แต่ Carnival ข้างบนนะครับ รู้สึกจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่ อย่างที่บอกคือขอเล่นไปด้วยนะครับ แล้วก็พูดไปด้วยละกันนะครับคิดว่า chapter สองมา อืม คงมีคนกลับมาเล่นเยอะขึ้นนะ ผมเองจากเมื่อก่อนก็รู้สึกว่าเกมนี้ เอ่อ ผมจะเล่นน้อยลงแล้วนะครับ แต่ว่ามีช่วงนี้นะครับ พอเข้ามาฟัง เอ เอ็ม เอ แล้วก็ฟัง Roadmap ต่างๆนะครับ ก็น่าสนใจมากขึ้นนะครับ สำหรับโปรเจกต์อันนี้นะครับ โอ้โอ ผมเพลินไปหน่อยครับ ลืมดู Energy นะ จะไม่พอนะเออ ตำแหน่งผึ้งก็จะเปลี่ยนนะครับ ใช่ไหม ตำแหน่งรังผึ้งน่าจะเปลี่ยนด้วย โอเค เดี๋ยวผมขอเก็บไข่ไก่ก่อน ไอเทมที่น่าจะคนต้องการซื้อมากที่สุดนะครับ ผมว่าในอนาคตน่าจะเป็นพวกที่เอาไปทำไปตกแต่งเมืองของตัวเองอะนะครับ ไปตกแต่งฟาร์มของตัวเองอะเพราะว่าต่อไปเราสามารถตกแต่งฟาร์มของตัวเองได้เนาะขยายได้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ น่าจะคนน่าจะชอบมากขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวขอกลับไปที่เมืองก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่า Energy หมดแล้วนะครับวันนี้ผมเอา Energy เพิ่มไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเก็บมาครบแล้ว แล้วก็แช่ออนเซ็นเรียบร้อยแล้วโอ้ราคา Pixel ขึ้นอีกแล้วเหรอ เออโทษทีราคา วี ไอ พี ขึ้นอีกแล้วนะครับ ใช้ Pixel เยอะขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอ pause ไว้ก่อนได้ไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวผม ผมว่าผมเปิดคลิปของยูทูบเบอร์ท่านนี้ดีกว่านะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นด้วยเนาะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เอาผมเอาคร่าวๆนะ ไม่ได้เอารายละเอียดแล้วผมก็จะปิดเสียงไว้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยว pause ไว้แป๊บหนึ่งอ่ะโอเค ผมเปิดมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผม play ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มันมีโฆษณาเดี๋ยวผมขอต้อง stop ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ขอไปปิดโฆษณานะครับอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มเลยละกัน นี่คนนี้เขาเออผมเข้าใจว่าเขาได้สิทธิ์ในการที่จะมาลอง test ตัว Chapter สอง นะครับนะน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนาะสำหรับคนนี้นะครับ เขาเล่น Pixel มาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วนะครับเขาก็ลองเดินสำรวจตัวเกมนะครับ ตัวเมืองอ่ะเดี๋ยวนะไม่ชัดใช่ไหม ผมขออนุญาตปรับไปที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เลย นี่ชัดขึ้นเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวผมขอไปเรื่อยๆนะครับ นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอ stop นิดนึง เห็นไหมครับว่าไอเทมเยอะขึ้น เห็นปะอ่าเห็นไหม แต่มันมีอะไรบางอย่างหายไป ไอ้ที่หายไปคือพวกผึ้ง พวกไก่ใช่ไหมครับ พวกสัตว์เลี้ยง มันไปอยู่อีกที่หนึ่งนะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับการปลูกพืชอะไรเงี้ย ทำสวน ทำฟาร์ม ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งนิดนึง อันนี้เป็นเขาเขาซูมเอาออกมานะครับ ว่าจะเห็นว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงขอ pause นิดนึง อืมพอดีเขาบังนะ แต่แต่เราจะสังเกตเห็นป่ะว่าตรงเนี้ยมีอะไรเปลี่ยนไปเห็นไหม เห็นไหมครับ ตรงนี้เปลี่ยนไปแล้ว เห็นไหมครับผึ้งอยู่ตรงนี้ วัวอยู่ตรงนี้ เห็นไหม เออมีการตกแต่งใหม่นะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อน เห็นไหมเห็นไหมผึ้งอยู่ตรงนี้วัวอยู่ตรงนี้ นะครับเขาเอามารวมกันอยู่ตรงนี้นี่จิโฮอยู่ตรงนี้ อ่ะคราวนี้เขาเข้าไปดูตรง เพชรนะครับ pet shop นี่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 เดี๋ยวขอขอ pause นิดนึง เห็นไหมครับว่า พวก ไก่ พวกผึ้งพวก หนอนไหมเนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะมาซื้อตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีขายเบ็ดของจะไม่ใช่เบ็ดสิ เป็นสวิงนะ ก็คือจิโฮเน็ตนะครับเป็นสวิงของจิโฮเนี่ย นะครับมีขายนะราคาสิบ เหรียญ Pixel นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเพราะนั้นต่อไปต้องมาซื้อตรงนี้นะ ไก่ต้องมาซื้อตรงนี้นะครับ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อนนะครับ รู้สึกข้างในไม่มีอะไรอัปเดตนะครับ เดี๋ยวผมข้ามๆไปก่อนนะครับมันก็จะมีพวกมีไอเทมเพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ นะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันตอนตอนนั้นมัน เอ่อตอนที่ chapter สองเข้าจริงๆนะครับ นี่เห็นไหมครับว่าช่องเยอะมากเลยนะช่องเก็บของเยอะมากอันนี้เขาเข้าไปสำรวจคานิวาลนะครับด้านบน ก็เขาเข้ามานะครับ เอ่อ ว่ามันเหมือนเดิมนะทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่นะครับไม่มีอะไรเขาเลยกลับมา ฮะอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ปล่องอะไรไม่แน่ใจ มัน มันเล็กจัง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้ ราคา วี ไอ พี ใช่ไหม อ๋อราคา วี ไอ พี ปัจจุบันนี่ ประมาณแปดสิบกว่า อันนี้ในส่วนของมูฟเอ่อ theater โทษที theater ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไร อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาต pause นิดนึงก่อนนะครับโฆษณาขึ้น ต่อครับ เห็นไหมว่า save save เมือง ได้เยอะขึ้นนะครับ เราสามารถ save ฟาร์มได้เยอะขึ้นอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ ฟาร์มเนาะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าเดี๋ยวขอขออนุญาตย้อนนิดหนึ่ง นี่เห็นไหมครับว่าเหมืองมันเปลี่ยนสีเห็นไหม คืออย่างที่บอกคือว่าสีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับ ถ้าเลเวลเปลี่ยนสีตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูซาวน่า เข้ามาดูซาวน่าครับ นี่ซาวน่าตกแต่งใหม่ครับ เป็นไง นี่บ่อซาวน่า ยังมีฮาเซลอยู่นะ <laughs> นี่ตกแต่งใหม่ ตกแต่งใหม่ เป็นไง สวยไหมแช่ออนเซ็นนะครับ เข้าซาวน่าข้างในนะครับ แล้วก็มีพวกนี้นะครับที่เปลี่ยนไป มีไอเทมเพิ่มเข้ามาใหม่ อ่า นี่ด้านนี้ ด้านล่างเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เมื่อกี้ถ้าเราเช็คของเราเนี่ย เราจะไม่เห็น เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง นี่ เราจะไม่เห็นตรงนี้ใช่ไหม เมื่อกี้นี้มันเป็นแบบพื้นที่เปล่าๆใช่ไหม ตอนนี้มันมีแปลงปลูกเพิ่มเข้ามา และโยนได้ไหม โยนไม่ได้ครับ อ่ะ โยนไม่ได้ทำไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ ปึ๊บ นี่ อันนี้เขาบอกว่า อันนี้เขา เขา เขาโยนไอ้เป็นตัวขนมแคนดี้ไปปลูกใช่ไหม เขาบอกว่า request อะไรครับ เลเวล แปดสิบ ขึ้นไปนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เลเวล แปดสิบ นี่มันไกลมากเลยนะ อ่า ผมข้ามข้ามมาก่อนนะ นี่ แล้วร้านตรงนี้เมื่อกี้มันไม่มีใช่ไหม คือ chapter หนึ่งมันไม่มี อันนี้คือ chapter สองแล้ว จะมีร้านค้าอยู่ตรงนี้ อ่ะ เราเข้ามาสำรวจได้เลยเนี่ย ก็จะมีไอเทม มีน้ำผลไม้อยู่นะครับ ขายก็ต้อง ต้องมา craft ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมขอข้ามไปเร็วๆนิดหนึ่ง ตรงนี้เขาเดินมาสำรวจตรงสะพานไม่มีอะไรครับ เหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะเป็นพวกไอเทมตกแต่งนะครับ พวกนี้ก็น่าจะขายดีแหละนะ เดี๋ยวผมข้ามๆก่อนนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ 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 อ๋อ มีขายเป็นเหรียญคอยนะครับ นะครับ ก็ใช้เหรียญ Pixel นะครับ ในการซื้อ โอเค ไป ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ อ้อ ห้องที่เป็นเรามาวาร์ปกันน่ะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ นี่ อันนี้เป็นหน้าตาของ เอ่อ ฟาร์มของเรานะครับ นี่เขาอ่าอันนี้คือการอัปเกรดนะครับ เขาบอกว่าจาก สิบสามคูณแปด ช่องใช่ไหมครับ จะกลายเป็น สิบเจ็ดคูณสิบ ช่องนะครับ อ่าลองดูนะ เดี๋ยวเขาจะอัปเกรดให้ดูนะ เฮ้ยใช้เหรียญน้อยจังเลยอ่ะ ห้าร้อยเองนี่เห็นไหมเห็นไหมใหญ่ขึ้นแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ สังเกตไหมว่าใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ อัปเกรดได้อีกไหม อัปเกรดได้อีก อ่าเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้เขาอัปเกรด เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่จากตอนนี้เป็น สิบเจ็ดคูณสิบ แล้วนะครับ จะกลายเป็น ยี่สิบเอ็ดคูณสิบสอง อ่ะเขากดอัปเกรดอีกนึงเห็นไหม ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆละ เห็นไหมครับ พอใหญ่ขึ้นเราก็สามารถที่จะวางของได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าราคาก็ต้องจ่ายมากขึ้นด้วยเช่นกัน นี่แต่ตอนนี้จ่ายด้วยเหรียญ Pixel แล้วนะ คือตอนแรกจ่ายด้วยเหรียญ coin นะครับ แล้วตอนหลังก็มีจ่ายด้วยเหรียญ Pixel ละ โอเค อ่ะผมโอ้นี้เขาขยายใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมข้ามไปเร็วๆหน่อย อันนี้ในส่วนของตัวบ้านเนาะ เข้ามาก็เป็นแบบนี้นะครับ ผมชอบช่องเก็บของจังเลยอ่ะ มันใหญ่ขึ้นเยอะมาก มันเยอะจริงอ่ะ ช่องเก็บมันเยอะขึ้น นี่ นี่ดูดิฟาร์มแบบอลังการมากเลยดูดิ อ่ะ ไปเรื่อยๆก่อนนะ ต่อไปไอเทมเพียบเลยครับ นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นเหมืองไหม เปลี่ยนสีละ โอเค ผมข้ามๆไปเร็วนิดนึง น่าจะไม่มีอะไรละนะครับ น่าจะไม่มีอะไรละ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ คร่าวๆนะ เดี๋ยวถ้า Chapter สอง จริงๆมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวคงจะต้องมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูประมาณนี้แหละเนาะ โอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ